小熊买糖果 หมีน้อยซื้อขนม 有一只小熊记性很不好，什么话都听过，它很快就忘记了。มีหมีน้อยตัวหนึ่งที่ความจำไม่ดี เขาได้ยินอะไรมา เขาก็ลืมไปอย่างรวดเร็ว 有一天，小熊家里来了客人，熊妈妈让小熊到商店去买苹果、鸭梨和牛奶糖。อยู่มาวันหนึ่ง มีแขกมาที่บ้านของหมีน้อย แม่หมีขอให้หมีน้อยไปที่ร้านเพื่อซื้อแอปเปิ้ล ลูกแพร์ และลูกอมนม 于是小熊去商店买了气球、宝剑、冲锋枪。小熊握着宝剑，背着冲锋枪，牵着气球回到了家。หมีน้อยจึงไปที่ร้านเพื่อซื้อ ลูกโป่ง ดาบและปืนกลมือ หมีน้อยถือดาบ ถือปืนกลมือและถือลูกโป่งกลับมาบ้าน 熊妈妈又给了小熊一些钱，对他说：“小熊，这回你可别忘记了。”แม่หมีให้เงินเพิ่มแก่หมีน้อย และบอกเขาว่า หมีน้อย อย่าลืมนะครั้งนี้ 小熊到了食品店，总算弄买到了苹果、鸭梨和牛奶糖。เมื่อหมีน้อยมาถึงร้านขายอาหาร ในที่สุดเขาก็ได้ซื้อแอปเปิ้ล ลูกแพร์ และลูกอมนม 小熊就大声地喊起来：“谁这么粗心，把竹篮子丢在这里？快来领呀！快来领呀！”หมีน้อยร้องเสียงดัง ใครทิ้งตะกร้าไม้ไผ่ไว้ที่นี่ มาเอามันไป มาเอามันไป 哎，你瞧这个健忘的小熊，多好笑啊！เฮ้ ดูหมีน้อยขี้ลืมนี่สิ ตลกจริงๆ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ